สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนคำว่า see look watch นะครับใช้ต่างกันอย่างไรนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่า see จะตรงกับภาษาไทยว่าเห็นนะครับ look จะตรงกับภาษาไทยว่ามอง watch จะตรงกับภาษาไทยว่าดูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับว่ามันใช้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนใครที่นะครับยังไม่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่าย ๆ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่ามันใช้อย่างไรนั่นเองนะครับ See look watch นะครับ ใช้ต่างกันอย่างไร เรามาเริ่มคำว่า see ก่อนนะครับ see เป็นกริยานะครับก็คือ verb นั่นเอง ซึ่งหมายถึงเห็นนะครับ ประโยคแรกนะครับ I saw you running. I saw you running. ฉันเห็นคุณกำลังวิ่งนะครับ saw ก็คือ see นั่นเองนะครับ เป็นกริยาช่องสองนั่นเองนะครับ ก็จะแปลว่าเห็นนะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ ต่อไปนะครับ I saw him driving to work today. I saw him driving to work today นะครับ วันนี้ฉันเห็นเขาขับรถไปทำงานนะครับ และประโยคที่ 3 We can see a beautiful house there. We can see a beautiful house there นะครับ ก็จะแปลว่าพวกเราเห็นบ้านอันสวยงามที่นั่นนะครับ there ก็คือที่นั่นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ I saw your brother at the party last night. I saw your brother at the party last night นะครับ ก็จะแปลว่าฉันเห็นพี่ชายเธอด้วยที่งานปาร์ตี้เมื่อคืนนะครับ last night ก็คือเมื่อคืนนะครับ the party ก็คืองานปาร์ตี้นั่นเองนะครับ saw แปลว่าเห็นนะครับ ก็เป็นกริยาช่องสองคำว่า see นั่นเอง ต่อไปนะครับ I saw him this morning. I saw him this morning. ฉันเห็นเขาเช้านี้นะครับต่อไปนะครับ Did you see that bird? Did you see that bird? นะครับ ก็จะแปลว่าคุณเห็นนกนั่นไหมนะครับ ต่อไป Can you see me? Can you see me? คุณเห็นฉันไหมต่อไปนะครับ Cat can see very well in the dark. Cat can see very well in the dark. ก็จะแปลว่า แมวสามารถมองเห็นดีมากในที่มืด นอกจากนี้นะครับคำว่า see ยังใช้ในความหมายว่าพบเจอได้ด้วยนะครับ เช่น I'm happy to see you. I'm happy to see you นะครับ ก็จะแปลว่าฉันดีใจที่ได้พบคุณนั่นเองนะครับตัวอย่างต่อไปนะครับ Nice to see you. Nice to see you. ดีใจที่ได้เจอคุณนะครับ See you later. See you later ก็จะแปลว่าเจอกันภายหลังนะครับ See you soon. See you soon. เจอกันเร็วๆนี้ See you tomorrow. See you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูคำว่า look นะครับ look เป็นกริยาเช่นกันนะครับ หมายถึงมอง แล ดู โอเค เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง Look at that girl. She's so beautiful. Look at that girl. She's so beautiful. She is so beautiful นั่นเองนะครับ ก็จะแปลว่าดูผู้หญิงคนนั้นสิ เธอสวยมากนะครับ Look at that girl นะครับ มองไปยังผู้หญิงคนนั้นสิ ก็จะแปลประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Look at the pictures I took on Monday. Look at the pictures I took on Monday นะครับ มองดูภาพที่ฉันถ่ายเมื่อวันจันทร์นะครับต่อไปนะครับ Don't look at the sun with naked eye. Don't look at the sun with naked eye นะครับ ก็จะแปลว่าอย่ามองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะครับ Naked eye แปลว่าตาเปล่านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Look at me while I'm speaking. Look at me while I'm speaking นะครับ ก็จะแปลว่ามองมาที่ฉันในขณะที่ฉันกำลังพูดนะครับต่อไปนะครับ Look at him. Look at him. Look at him. มองไปที่เขา Look at me. Look at me. Look at me. มองมาที่ฉัน Don't look at me like that. Don't look at me like that. Don't look at me like that. อย่ามองฉันแบบนั้น ต่อไปนะครับ มาดูคำว่า watch นะครับ เป็นคำกริยาเหมือนกันนะครับ ก็จะแปลว่าดู หรือว่าชมนั่นเองนะครับเช่นนะครับ I'm watching TV. I'm watching TV. ฉันกำลังดูทีวี I watched the football game. I watched the football game นะครับ ฉันดูเกมฟุตบอลนั่นเองนะครับ Watched ที่เติม ed แสดงว่าเป็นกริยาช่อง2นะครับ ก็เลยเติม ed นั่นเอง เห็นมาแล้วในอดีต พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ I like watching TV series. I like watching TV series นะครับ ฉันชอบดูซีรีส์ I want to watch it again. I want to watch it again. I want to watch it again. ฉันต้องการดูมันอีก ต่อไปนะครับ Do you wanna watch TV? Do you wanna watch TV? คุณต้องการดูทีวีไหมนะครับ Wanna ย่อมาจาก want to แปลว่าอยากที่จะนั่นเองนะครับ หรือเราสามารถพูดเต็มได้ว่า Do you want to watch TV นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นภาษาพูดนั่นเอง ต่อไปนะครับ Mali watches a film every day. Mali watches a film every day. มาลีดูหนังทุกวัน Do you like watching television? Do you like watching television? คุณชอบดูทีวีไหม We are not watching television. We are not watching television. พวกเราไม่ชอบดูทีวี คำว่า watch นะครับ คือการมองดูอะไรในระยะเวลานานๆนะครับ long time นะครับ ตัวอย่างเช่น watch a movie watch a movie นะครับ ดูหนัง watch TV watch TV ก็คือดูทีวีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำว่า see look watch เห็น มอง ดู ใช้ต่างกันอย่างไรในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่นะครับยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะย้อนไปดูอีกรอบได้เช่นเคยนะครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ